が生まれたね。
อยากไปดำน้ำกับคานันเลยนะจ๊ะ นะวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกอชอนะผม จากอีเวนต์นี่เลยนะฮะ อัดอยู่ไหมเนี่ย โอเคอัดอยู่ จากนี่เลยนะผม แฟ้มคดี อะไรวะทำไมมันเล็กจังวะตัวอักษร นะเราก็จะทำการสุ่มกาชากับเจ้านี่เลยนะผม ขอชัดๆสิ มันเห็นไม่ชัดโลโก้มันไกลทีเดียวเลยนะผม นี่ก็คือกาชานี่เลย นี่กาชาแฟ้มคดีของโยฮาเนะกับฮานาโยะครึ่งแรกและครึ่งหลัง ซึ่งเราจะทำการสุ่ม2รอบ เพื่อเอาคานันโดยเฉพาะนะผม เพราะอะไรก็บอกแล้วว่าคานันเราไม่มีชดแล้วเขาเป็น member ของเราเป็นของช่องเราด้วยนะผม นะ ซึ่งไอตัวละครอีเวนท์ที่ได้เนี่ย มันจะได้UR ยูชิโกะ SR เอริแล้วก็อายุมุ ซึ่งผมมีเยอะละ นะ แล้วก็ขอสุ่มไปเลย2รอบนะผม เอาครึ่งแรกก่อน เอ้ยเอาครึ่งหลังหรือครึ่งแรกในครึ่งแรกอ๋ออันนี้นะผม นะขอโทษสำหรับการปัดขึ้นขึ้นลงๆนะเพราะว่าผมต้องเช็คนะไม่งั้นมันจะหลุดทันทีผมก็ สุ่มไปเลยนะผม นะครึ่งหลังกับ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะโอเค เริ่มเลย อย่าเสียเวลาเลยดีกว่า ขอได้ S เมื่อกี้มาโดนตัดไปแล้วก็เลยต้องอัดนะผม ไม่รู้เป็นบ้าอะไรจู่ๆก็ตัดไปเองนั่นแหละผมเลยต้องเช็คบ่อยนะ อันนี้เกินเลยแล้ว ได้ SR 2ตัวใหม่นะผม นะก็คือนี่เลยนะผม SR นิโกะกับ SR โนโซมินะผม เมื่อกี้ไปครึ่งแรกคราวนี้มาครึ่งหลังต่อนะผม นะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ผมอัดแล้วมันเด้งตลอดอ่ะ หาอันอื่นก็ไม่ค่อย work นะ อันนี้ครึ่งแรกใช่ไหมเรามาครึ่งหลังต่อนะผม ก็เล็งคานันตามเคยนะผม หรือไม่ก็ ใครก็ได้อ่ะ <laughs> แต่เราก็เน้นคานันเหมือนเดิมเพราะเป็นตัวละครโปรดเราอ่ะ ทำไมให้ได้ไม่ได้แล้วไง ก็อยากให้ได้มีชุดใส่ที่ดีนั่นอะไรขึ้นอีกไม่แล้ว เอ้ย เกิดอะไรขึ้นแล้วอีกไม่รู้นะผมจู่ๆมันก็ตัดไปนะ อันนี้ก็อยู่การสุ่มของกาชาไอสืบคดีช่วงครึ่งหลังนะฮะเริ่มกันเลยดีกว่า พอได้ UR สักตัวหรือ SR แล้วก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกัน แต่ก็ขอคานันเหมือนเดิมแหละ ขอร้องโอเรกาชิมัส เฮ้ย SR 2แล้ว อย่าบอกนะได้แค่2 3 3 3คานัน อีกแล้ว อายุมุอีกแล้ว เฮ้ย อูมิอันใหม่ คานันนี้อยากได้ UR กับ SR มากกว่าที่จะเป็นตัวปกตินะ สุดท้าย ใคร อันนี้2รอบแล้ว2รอบแล้ว เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปส่องก่อน เราได้อะไรมาใหม่บ้างนะผมต้องให้ดูเพราะว่าไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรชอบตัดตลอดนะผมเบื่อมาก นะเดี๋ยวใครแนะนำแอปไออัดหน้าจอดีๆช่วยบอกหน่อยผมรำคาญมากหลายรอบละ อัดแล้วมันก็ตัดเองอ่ะเป็นบ้าเลยนะ เฮ้ยห้าขวดดาบเงย ฮะนี่มีโนโซมิ อันนี้นะผมแล้วก็อุมิ แล้วก็มีอะไรอีกว่า มีจำได้ว่ามีนี่ นิโกะนี่นะผมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ใครว่า น่าจะได้แค่2นะผมหรือว่า3อะไรที่เป็นใหม่นอกนั้นก็ซ้ำนะฮะ ก็ ไหนๆก็ไหนละ <coughs> ดูมิจังแล้วกัน เป็นตัวละครโปรดรองลงมาจากมากินะแต่ขอดูชุดหน่อยแล้วกัน ชุด อ๋อชุดนี้โอเคโอเค แล้วก็โนโซมิ ขอยังไม่ปลด limit นะเพราะว่า item เราใช้กับ UR ตัวอื่นไปเยอะ โนโซมิชุดอะไรจ๊ะ โอเคใครปาดคอใครวะช่างมัน แล้วก็นิโกะ ขอโทษกับการขึ้นลงมันต้องเช็คนะฮะ โอ้ ชุด ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนะโอเค เอ้ย เครียดนะผม การได้ขนาดนี้มันเป็นอะไรแบบมันยากมากผมบอกเลย จะได้2อย่างคือการสุ่มสักใน1 เดือนมันจะได้ไม่ได้อะ กับอีกอย่างคือได้จากอีเวนต์ พี่อะไรอยากได้ขนาดไว้ครอบครองกันละชอบเธอออกเงย ช่างมันนะผม นะก็ขอจบคลิปการสุ่มเพียงเท่านี้นะผม
ちょっと。
เนี่ย